สัตว์น่ารักใต้ท้องทะเล โดยครูกุ้ง
ผู้จัดทำนางสาวธัญภัค เขมสิงคิ ครู กศน.ตำบล
ความสำคัญสัตว์ทะเล สัตว์ที่อยู่ใต้ทะเล มีความสำคัญต่อระบบนิเวศของโลก เพราะเป็นแหล่งที่ช่วยหมุนเวียนสารอาหาร และยังเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับมนุษย์และสัตว์อื่นๆ สัตว์ใต้ทะเลช่วยในการฟอกน้ำทะเล ช่วยเพิ่มความสวยงามให้โลกใต้ท้องทะเลให้มีความอุดมสมบูรณ์ ลักษณะสัตว์ทะเล สัตว์ทะเลมีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันออกไป รวมถึงพฤติกรรม และถิ่นที่อยู่อาศัย เพราะสัตว์ทะเลบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำที่ลึกมากๆ และบางชนิดอาศัยอยู่น้ำตื้น แต่ลักษณะรูปร่างของสัตว์ทะเลส่วนใหญ่จะมีเกล็ดปกคลุมลำตัวหรือหนาม เพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรูร้ายที่อาจจะทำร้ายได้ สัตว์ทะเลบางชนิดมีผิวรุขระ ผิวหยาบ เพราะมีพวกสารหินปูนที่เป็นองค์ประกอบ และบางชนิดมีลำตัวบาง เป็นโพรง มีช่องกลวงภายในลำตัว และสัตว์ทะเลบางชนิดก็มีอวัยวะพิเศษ อย่างเช่นถุงลมที่ช่วยในการหายใจใต้น้ำ และสามารถใช้ประโยชน์จากออกซิเจนในน้ำได้ ประเภทของสัตว์ทะเล หนึ่ง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง สอง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ทะเลจำนวนสิบชนิดกันค่ะ ชาร์ก ปลาฉลาม เวล ปลาวาฬ ดอลฟิน ปลาโลมา คลาวน์ฟิช ปลาการ์ตูน อีล ปลาไหลทะเล สตาร์ฟิช ปลาดาว คราบ ปู สลับ หอยเชน คอรัล ปะการัง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม การนำเสนอค่ะ